มึงไปถ่ายรูปตรงนั้นกันไหม สุดเลยเหรอ มึงขยับไปหน่อยปะ
ตรงนี้เหรอ
เออขยับนิดนึง พี่คะช่วยด้วยค่ะเพื่อนหนูจมน้ำพี่คะช่วยด้วยเพื่อนหนู
น้องเขาหกเก้าเลยเรียกกู้ภัย
ฮัลโหลค่ะใช่หนึ่งหกหกเก้าไหมคะพอดีว่ามีคนจมน้ำอะค่ะอยู่ที่สวนโจกมมส ค่ะใช่ค่ะ อ่าตอนนี้มีคนช่วยเหลืออยู่อะค่ะรีบมานะคะ
น้องน้อง
อ๋อม อ๋อม
ชีพจรอ่อนมากต้องปั๊มหัวใจแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ยังไม่มีลมหายใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ชีพจรยังอ่อนเหมือนเดิม ปั๊มหัวใจใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สี่สามสอง
ไม่มีลมหายใจ
ชีพจรอ่อนมากต้องปั๊มหัวใจ
สี่สาม action เริ่ม
มันผิดวิธีแล้วไอ้